ประวัติพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์ พระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์เป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่หก ด้วยพระนิสัยที่เด็ดขาดเป็นที่เคารพยำเกรงในหมู่ข้าราชบริพารและพสกนิกร เมื่อทรงพิจารณาตัดสินว่าคดีความใดแล้ว หากทรงเอ่ยว่าอ้าวเมื่อใด หมายถึงการต้องโทษตัดศีรษะประหารชีวิต จนประชาชนทั่วไปต่างถวายพระสมัญญาว่าเจ้าชีวิตอ้าว ในแง่พฤติการแล้วพระองค์ถือเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ที่ทรงอำนาจมากที่สุดในบรรดาทุกองค์ พระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์มีพระนามเดิมว่าเจ้าหนานสุริยวงศ์เป็นพระโอรสในพระเจ้ากาวิละเมื่อพระเจ้ามโหตรประเทศถึงแก่พิราลัยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้เลื่อนพระอิสริยยศเป็นเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์ดำรงนภีศรีนคร สุนทรทศลักษณ์เกษตร วรฤทธิเดชมหาโยนางคราชวงศาธิบดี เจ้านครเชียงใหม่ และเมื่อลงมาเข้าเฝ้าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ก็ได้รับเพิ่มยศเป็นพระเจ้านครเชียงใหม่ พระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์ทรงปกครองนครเชียงใหม่ และทำนุบำรุงศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังทรงเป็นผู้จัดตั้งข้อบัญญัติสำหรับการพิจารณาพิพากษาคดีความ ณ เขาสนามหลวง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก กลุ่มเจ้านายฝ่ายเหนือรวมหัวกันกล่าวโทษพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์ว่าพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์เอาใจออกห่างกรุงเทพ โดยทรงถวายสิ่งของต่อกษัตริย์พม่า และกษัตริย์พม่าก็ถวายสิ่งของตอบ ทางกรุงเทพได้เรียกตัวพระองค์มาทำการชี้แจง พระเจ้ากาวิโรรสได้เสด็จลงกรุงเทพพร้อมพระญาติ แต่ด้วยไหวพริบของพระองค์ พระเจ้ากาวิโรรสถือโอกาสพาตัวเจ้าเมืองหมอกใหม่ เข้าถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง เป็นค่าขอบขันธสีมากรุงเทพ นับเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ในนิพนธ์เรื่องเครื่องม้าอาแซบุญกี้ของกรมพระยาดำรงราชานุภาพระบุว่า พระเจ้ากาวิโรรสทรงถวายสมบัติเครื่องยศจากกษัตริย์พม่า แก่รัชกาลที่สี่ แต่ถูกปฏิเสธ ในเวลานั้นมีมหรสพสมโภชพระราชธิดาพอดี พระเจ้ากาวิโรรสจึงถวายสร้อยนั้นสมโภชพระราชธิดา เป็นเหตุให้รัชกาลที่สี่ทรงตั้งพระนามพระราชธิดาองค์นั้นว่า พระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง ในพงศาวดารโยนกระบุว่า บรรดาสิ่งของเครื่องยศจากกษัตริย์พม่า มีแหวนและผ้าด้วย โดยรัชกาลที่สี่ทรงรับแหวนทับทิมไว้วงเดียว เพื่อรักษาน้ำใจ และจากการสอบสวนพบว่าพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์ยังหามีความผิดเป็นข้อใหญ่ไม่ ขอพระราชทานให้กลับขึ้นไปรักษาอาณาเขต ปกครองญาติพี่น้องบุตรหลาน ทำราชการฉลองพระเดชพระคุณสืบไป เห็นได้ว่าแม้สยามจะมีโอกาสเข้าแทรกแซงล้านนาเพื่อลดอำนาจของเจ้านาย แต่ก็ไม่อาจทำการอย่างผลีผลาม เพราะพระเจ้ากาวิโรรสเป็นพระเจ้าประเทศราชที่ทรงอำนาจ ในด้านการปกครอง ทรงเข้มแข็งเป็นที่เกรงขาม แม้แต่รัฐบาลสยามก็ยังมิอาจล่วงเกินกิจการภายในของนครเชียงใหม่ได้ แต่พระเจ้ากาวิโรรสก็มิได้โปรดให้มีการเผยแพร่ศาสนาอื่นในนครเชียงใหม่ และได้ทรงสั่งประหารชีวิตคริสตศาสนิกชนสองคนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์เป็นผู้น้อมเกล้าถวายพระเศวตวรวรรณเป็นช้างในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง พระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์เสด็จขึ้นครองนครเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด จนกระทั่งถึงแก่พิราลัยในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม รวมระยะเวลาที่ทรงครองนคร สิบหก ปี